ช่วงนี้มีอุปสรรคในการออกกำลังกายไหมครับ
อืม
ความยากอย่างเช่นอาหารแบบนี้มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเราก็คือน้ำหนักตัวโอเคแล้ว
ใช่
แต่จะต้องการเรื่องของความกระชับ
ใช่
เรากินยังไงบ้างครับทุกวันนี้
ก็เช้าก็กินสิบโมงก็จะเป็นพวก ไข่ต้มข้าวไข่ต้ม
ข้าวไข่ต้มโอ้โห
ใช่ แล้วก็มีผัก
มีผักด้วย
ใช่
อ่ะสิบโมงเสร็จแล้วไงต่อครับอีกมื้อหนึ่ง
มื้อบ่ายสาม
บ่ายสามบ่ายสามกินอะไรครับ
บ่ายสามก็จะเป็นพวกผัดผักผัดขิงอะไรอะหมูผัดขิง
โอ้โหดีหมูไม่มีมันโอ้โหดี
ใช่
อีกมื้อหนึ่งคืออะไรครับเลยบ่ายสามไปแล้ว
บ่ายสามก็หลังออกกำลังกายก็จะเป็นพวกนมนมโปรตีน
เวย์โปรตีนแล้วมีอะไรไหมครับหรือว่าเวย์ธรรมดาแค่นี้
ใช่ ไม่ธรรมดา
โอ้โหถือว่ากินดีนะสัดส่วนเป็นยังไงข้าวเยอะไหมครับ
ข้าวก็เข้าถ้วยเซเว่นอะ
อ๋อร้อยห้าสิบกรัมประมาณนั้นโอ้โอเคนะคือ
หรือว่าบางบางมื้อเช้าก็เป็นขนมปังโฮลวีต
บางทีก็จะเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นข้าวเป็นขนมปังแทน
ใช่ เนยถั่วอะไรเงี้ย
โอ้โหถือว่ามีความรู้ที่ดีนะ
ก็
ที่เหลือก็รอ
น้ำเต้าหู้
รอเวลาอย่างเดียวเอาน้ำเต้าหู้ด้วย
ใช่ ใช่น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้
อืม
ถุงอะค่ะ
ทานผักเยอะไหมครับทานผักเยอะไหม
ก็
พอสมควร
เท่ากับเท่ากับข้าวค่ะ
อันนี้คืออาหารราคาแบบนี้คนเดียวหรือว่าเปลี่ยนทั้งครอบครัวกินเหมือนเราเลย
คนเดียว
คนเดียวเลย
คนอื่นกินไม่ได้เพราะเราไม่ปรุง
อ๋อ
เราปรุงปรุงให้เกลือชมพู
ปรุงน้อยจริงๆปรุงได้นะโซเดียมไม่ต้องน่ากลัวขนาดนั้น
แล้วแต่บางมื้อ
แล้วแต่บางมื้อเครียดๆหน่อย
แล้วแต่บางมื้อ แบบหรือว่ามื้ออาหารอะไรเงี้ยอย่างเป็นลาบเราก็ปรุงหน่อย
โอเคครับ มองไปข้างหน้านะครับย่อลงยืดมือ แล้วยกแขนขึ้น นะครับวอร์มข้อต่อหัวไหล่สะโพกลองฝึกดูก่อนนะครับเล่นให้โค้ชดูหกสิบวิเริ่มไป เหมือนเดิมโอเคเวลาเล่นไม่ต้องไปก้มหน้ามองไปตรงๆลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกช้าๆเลยนะครับอ่า นะครับนี่คนต่อไปละเมื่อกี้สองคนนี้ นี่คนต่อไปนะฮะ สมุทรสาครถูกไหมฮะไม่ใช่ปราการนะผมจำได้แล้วเห็นไหม สามรอบแล้วจำ จำลูกค้าไม่ได้สักที อ่าไปเรื่อยๆครับเกรดเป็นไงบ้างรอดไหม ง่ายหรือยาก กลางๆงั้นเหวี่ยงมือ อ่ะไป ลงหายใจเข้าขึ้นออก โอเคพอช้าๆเปิดปลายเท้าออกเป็นซูโม่ นะครับเชิดอกขึ้นเชิดอัพช้าๆลงตรงๆหลังไม่ค่อมงี้ ยืดขาด้านใน และยกมือขึ้น ไม่ต้องรีบนะเหนื่อยบอกนะฮะ อ่ะถ้าเหนื่อยบอกนะแสดงว่ายังไม่ค่อยฟิตนะเนี่ย ออกกำลังกายแต่ว่าไม่ค่อยได้ cardio ถูกไหมก็เล่น bodyweight ที่บ้านไป
มีสองวันเริ่ม cardio ชั่วโมงหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งมีสองวันที่ cardio วันละชั่วโมงหรือว่า
ไม่ก็หลังจาก weight
อ๋อมีสองวันที่ cardio วันละ ทั้งสองวันชั่วโมงอ๋อโอเค ต้องสักสามสักสามจะดี
เพิ่งเริ่มไง เพิ่งเริ่มไง ก็คานคานลงจากลู่
โอ้ cardio ไม่ต้องหนักก็ได้นะครับเอาเท่าที่ได้
อ๋อ
ไม่ต้องแบบเป็นนักกีฬาขนาดนั้นนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ไม่แต่เราเพิ่มเวลาไง
อ๋อเราเพิ่ม
ปกติแค่ยี่สิบแค่ครึ่งชั่วโมงกับสิบห้า อันนี้เพิ่มเป็น
ครึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้าเพิ่มเป็นหกสิบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเราเล่นหนักแค่ไหนด้วย แล้วมา
แต่ว่าเล่นเล่น weight ไม่น่าจะหนักเพราะ มันไม่ค่อยโฟกัสไง
อ๋อ
ไม่เหมือนเล่นกับคน
เล่นคนเดียวไม่โฟกัสเอ๊ะยังไง ลงหายใจเข้าขึ้นออกนะลูกเกดยี่สิบนะเอาให้ถึงนะ ไหวไหมครับไม่น่าเมื่อยเพราะว่ามันแค่หนึ่งโลนะ หนึ่งโลมัน มันเมื่อยใช่ไหมนะฮะ ฟิตมากนะครับนี่ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านหลายวันมากหยุดสองวันเองเจ็ดวันเล่นห้าวันนี่ถือว่าฟิตมากๆห้า สี่สามสองหนึ่งโอเคครับพอ เห็นไหมฮะขากว้างไปละขาขนาดหัวไหล่ไปละนี่เหลือขาชิดอ่ะให้พักก่อนดูเหนื่อยมาก พักก่อนนะครับพรุ่งนี้วันเกิดลูกค้านะครับสี่สิบสามนะฮะ สี่สิบสามขวบ นะฮะพักก่อน หนึ่งนาทีครับมานะครับอ่าคนหนึ่งก็มีวินัยคนหนึ่งก็ตั้งใจนะฮะ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะฮะเราไม่ถืออยู่แล้วเราต้องสู้นะครับลองดูซิ ช้าๆไป ดีครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกมองตรงๆเลย สี่วันอาทิตย์ชอบมีคนที่แบบมาไม่มาไม่ค่อยประจำนะฮะอันนี้ พี่นกนะฮะเดี๋ยวผมจะถามพี่นกว่า ตอนนี้เรากำลังทำกิจกรรม challenge อยู่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า หนึ่งเดือนมาแข่งกันว่าน้ำหนักใครลงได้เยอะที่สุด คนนั้นชนะ ตอนนี้ลูกค้าน่าจะเล่นเกือบหมดจะมีบางคนไม่เล่นเฉยๆอ่าเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้โดยที่ผมจะเป็นคนวัดเองว่าชั่งน้ำหนักเริ่มยังไงจบยังไง สนใจร่วมกิจกรรมไหมครับ จะแข่งลดน้ำหนักไหมสนใจไหม
หนักเลย
น้ำหนักไม่อยากลงเพราะฉะนั้นโอกาสไม่ ไม่ร่วมสูงนะฮะ say yes หรือ say no ครับ เอาขอคิดดูก่อนนะฮะอันนี้คนที่พอไปก่อนนะเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งบอกถามเมื่อกี้เลยโอเค สองบาท สาม สี่บาท ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับขอยี่สิบครับ สิบ ลูกค้าซื้ออะโวคาโดมาบอกว่าเจ้านี้อร่อยมากนะครับเป็นอะโวคาโดโยเกิร์ต เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยป่ะเดี๋ยวผมชิมก่อนขอบคุณมากๆครับเขารู้ว่าผมชอบนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบเก้าเลยนะเนี่ยแก้วเล็กจิ๋วๆ